รีม นนทพลอุลุมชูตี นนทวิทย์สาครสินนภัสอินใจเอื้อ นลินทิพย์ ชาชำนินภัสพัทรพรไพโรจน์ณัฐมนบวรธรรม
บัณฑิตนภัสอินใจเอื้อหรือว่าน้องกันสาขาเศรษฐศาสตร์ค่ะขออนุญาตถ่ายรูปนิดนึง
สวัสดีครับ
กันคะกันเป็นคนจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ
ครับผม ใช่ครับสุพรรณครับ
จำได้ว่าวันแรกที่ได้ติดเศรษฐศาสตร์รู้สึกยังไงคะ
ก็มีที่เรียนแล้วครับผมนะฮะก็ดีใจมากครับแล้วก็มีคนบอกว่าหนุ่มเกษตรที่นี่หล่อก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเราคงเท่มากเลยถ้าได้เรียนที่เกษตรศาสตร์นะครับผมใช่ครับ
เนาะ แล้ววันที่เราได้เดอะสตาร์เรารู้สึกยังไง
มันเป็นสิ่งที่เราไม่ได้คาดคิดครับนะครับเพราะว่าสิ่งที่เราทำก็คือเราพยายามร้องเพลงทุกครั้งที่ร้องเนี่ยให้ทุกคนได้มีความสุขที่สุดไม่ได้คาดหวังว่าแต่ละรอบเนี่ยต้องเข้ารอบหรือว่าได้เป็นเดอะสตาร์แต่พอประกาศว่าเป็นชื่อผมก็รู้สึกว่ามันก็ดีใจมากแล้วก็ภูมิใจที่ได้เป็นเดอะสตาร์มากๆ
แล้ววันที่เราสำเร็จการศึกษาวันนี้ล่ะคะกัน
ครับ
เหน็ดเหนื่อยมาขนาดไหนเล่าให้เราฟังสิคะ
ผมเชื่อว่าทุกคนนะฮะที่นั่งอยู่ณที่นี้ก็เป็นคนที่ คงมีความภูมิใจในตัวเองแล้วก็ผมเชื่อว่าเมื่อคืนเนี่ย ต้องมีคนที่นอนไม่หลับเป็นผมแน่นอน คือเมื่อคืนผมไม่นอนเลยครับ
เหรอคะ
<laughs> คือตื่นเต้นมากแล้วก็ไม่รู้ว่าวันนี้เราต้องทำอะไรบ้างเราต้องมาถ่ายรูปกับใครบ้างจะมีใครมา ยินดีกับเราเยอะไหมแล้วก็ตอนที่เราก้าวรับเนี่ยเราจะรับสวยหรือเปล่าครับเวลาอยู่ในรูปเนี่ยติดผนังบ้านเราเนี่ยจะสวยแค่ไหน
โอ้โห
นะครับก็คือแบบตื่นเต้นมาก
ทุกคนเอาใจช่วยแน่เลยคุณพ่อคุณแม่เป็นไงบ้างคะตื่นเต้น
ครับผม ตื่นเต้นมากครับตั้งแต่วันที่ผมลองชุดครุยครั้งแรก
เนาะ
ไปใส่ให้ท่านดูที่บ้านก็แบบน้ำตาซึมแบบภูมิใจในตัวลูกมาก
พูดถึงท่านหน่อยดีไหม
คุณพ่อคุณแม่คือทุกอย่างนะครับของกันแล้วก็ผมเชื่อว่าคุณพ่อคุณแม่ทุกคนก็คงจะภูมิใจที่วันนี้ลูกๆเกษตรศาสตร์ทุกคนวันนี้ก็สำเร็จการศึกษาแล้วก็ ผมเชื่อว่าอยากให้ทุกคนได้ตั้งใจเรียนนะครับเพราะว่าการเรียนคือสิ่งที่สำคัญที่สุดแล้วก็ถ้าวันหนึ่งเราจบแล้วนะครับคุณพ่อคุณแม่ดีใจแล้วก็ภูมิใจในตัวทุกคนแน่นอนนะครับผม
ค่ะ นิดเดียวค่ะกัน
ครับ
อยากฟังเสียงอะ
นั่นไงฮะ
<laughs> ขอเพลงแพ้ๆนิดนึงรีบแล้วค่ะตอนนี้ใกล้จะถึงเวลาเสด็จแล้ว
ครับผม โอเคครับ
นะจะได้คลายตื่นเต้น หรือว่าตื่นเต้นมากขึ้น
ได้ครับ เรียนแพ สุขจริง อิงกระแส ธารา ริ่งระงมลมพริ้ว มา กล่อมพฤกษา ดังว่า ดนตรี ขอบคุณครับผม
โอ้ เยี่ยมมากเลยขอบคุณมากเลยการขอให้ทำให้สวยที่สุดภูมิใจที่สุด
ยินดีครับ
แล้วก็กลับมาที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ของเรานะคะ
แน่นอนครับผม
ขอบคุณค่ะยินดีค่ะ
ขอบคุณครับ
โอ้โหมีความสุขแล้ว